จังหวัดนนทบุรี ประชุมคัดเลือกกรรมการผู้แทนองค์การบริหารส่วนตำบล และในคณะกรรมการกลางพนักงานเทศบาล กรณีพ้นจากตำแหน่ง ในวันนี้ที่ห้องประชุมงามวงวานชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี นายอภิชัย อร่ามศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานคัดเลือกกรรมการผู้แทนองค์การบริหารส่วนตำบล และในคณะกรรมการกลางพนักงานเทศบาล กรณีพ้นจากตำแหน่ง โดยกระทรวงมหาดไทยแจ้งว่า กรรมการผู้แทนองค์การบริหารส่วนตำบลในคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบลพ้นจากตำแหน่ง เนื่องจากคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบล เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นผลให้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลที่ยังคงอยู่ในตำแหน่งตามประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ฉบับที่ แปดสิบห้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องการได้มาซึ่งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นเป็นการชั่วคราว ลงวันที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องการได้มาซึ่งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นเป็นการชั่วคราว ลงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต้องพ้นจากตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบล เป็นผลให้พ้นจากตำแหน่งกรรมการผู้แทนองค์การบริหารส่วนตำบล ในคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบล ด้วยจำนวน สาม คน และให้จังหวัดนนทบุรีดำเนินการการคัดเลือกนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งเป็นผู้แทนในระดับจังหวัดจำนวน สาม คน เพื่อทำหน้าที่คัดเลือกกรรมการผู้แทนองค์การบริหารส่วนตำบล ในคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบล ซึ่งคณะกรรมการในที่ประชุมได้คัดเลือกกรรมการผู้แทนองค์การบริหารส่วนตำบล ผลการเลือกผู้แทนในระดับจังหวัดคือ หนึ่ง นายสุรศักดิ์ จัดบุญนาค นายกอบต.ลำโพง สอง นายมีศักดิ์ อิทธิธนากุลชัย นายกอบต.ระหาร สาม นายอมรเทพ โกศลเวช นายกทวีวัฒนา ซึ่งผู้แทนดังกล่าวจะได้รายงานตัวเพื่อคัดเลือกเป็นกรรมการผู้แทนองค์การบริหารส่วนตำบล อบต.ในวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุม ห้าห้าหนึ่ง อาคาร ห้า ชั้น ห้า กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นต่อไป นิวส์ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน สุกัญวลีสุวรรณรายงาน